สวัสดีค่ะ คลิปนี้อาจจะพาทุกคนมารู้จักศิษย์พี่จวินอี้ พี่ชายคนโตในหมู่แปดคุณชายแห่งเปยหลี เขาคนนี้มีบทบาทตอนไหน ปรากฏตัวเมื่อไหร่ และเก่งระดับไหนกัน ถึงได้เป็นศิษย์คนแรกของเซียนมนุษย์หลี่ฉางเซิน จวินอี้เป็นตัวละครในซีรีส์ดารุณขั้วม้าขาวเมาไมลมวสันต์และนิยาย เพลงยุทธก้องล่าเซียนสุราไร้เทียมทาน เขาคือศิษย์พี่ใหญ่แห่งสำนักศึกษาจี้ซา เป็นลูกศิษย์คนแรกของเซียนกระบี่หลี่ฉางเซิน และเป็นหนึ่งในแปดคุณชายแห่งเปยหลี ที่ปิดบังตัวตนมาโดยตลอด แต่ในยามเกิดศึกใหญ่รอบด้านที่พร้อมโจมตีเปยหลี เขาจึงปรากฏตัวสู่สายตาผู้คน และเริ่มทำการศึกต่างๆ อย่างสมเกียรติกับความเป็นพี่ใหญ่ให้รุ่นน้องดู ตอนที่พี่ใหญ่จุนอี้ปรากฏตัว ก็เป็นช่วงท้ายๆในนิยายแล้วนะคะ ช่วงนั้นเย่ติ่งจือขึ้นเป็นประมุขพรรคมารเขาเลยเตรียมการจะพาพรรคพวกล้อมโจมตีเป่ยหลี เป็นเหตุให้เหล่าคุณชายทั้ง 8 คนที่แยกตัวไปก่อนหน้านั้น ได้มีโอกาสกลับมาเจอกันอีกครั้ง เหลยเมิ่งซา คุณชายจอมพูดมาก ได้พากองทัพหลางหยาบางส่วน ออกเดินทางขึ้นเหนือพร้อมแม่ทัพเกราะทองคำ ส่วนทางตอนใต้ของแคว้น มีหลางหยาอองเซียวรั่วเฟิงนำทัพ ด้านตะวันออกมีพ่อของไปหลี่ตงจิน พร้อมกับกองทัพเจิ้นซีโห และทางตะวันตกมีกลุ่มเมืองเสวยเย่พร้อมพันธมิตรสามคุณชายเป่ยหลี่คุ้มครองทำให้พรรคมารยากจะทะลวงเข้ามาในเมืองหลวงได้ ซึ่งตอนที่ศิษย์พี่จุนอี้ปรากฏตัว จะอยู่ในช่วงที่ทำการศึก แล้วมีการเดินทางไปทางทิศเหนือนะคะ ทางตอนเหนือเป็นที่อยู่ของคนในแคว้นเป่ยหมาน เหลยเมิ่งซาเนี่ยก็เอาแต่บ่นตลอดทางที่เขายกกองทัพขึ้นมายังแดนเหนือ เดี๋ยวก็ขึ้นเหนือสักพักลงใต้อีกหน่อยไปตะวันออกพริบตาไปตะวันตกไปไปมามาแบบนี้ คิดว่าข้ามาเที่ยวรอบเป่ยหลีหรือไง เซียวรั่วเฟิงนะเซียวรั่วเฟิง ตั้งแต่ขึ้นเป็นหลางยาอ๋องก็ไม่เห็นศิษย์พี่อย่างข้าอยู่ในสายตา แม่ทัพเกราะทองคำมองเหลยเมิ่งซา และตอบไปว่า ที่เทียนชีทุกคนก็รู้ว่าเซียวรั่วเฟิง ถูกเรียกว่าอาจารย์น้อยตั้งแต่ยังอยู่ในสำนักศึกษา ความสามารถรองลงมาจากหลี่เชียนเซิงศิษย์พี่รองอย่างเจ้ายอมไม่อยู่ในสายตา ระหว่างที่สองแม่ทัพกำลังพูดคุยไปเรื่อย และตั้งหวังว่าหากไม่มีกองทัพแดนเหนืออยู่ ทั้งคู่จะไปชมทุ่งหญ้าแดนเปยหมานและย่างแพะสักสองสามตัวกินคอยยกทัพกลับมาเทียนชี แต่อยู่ดีๆ ก็มีชายคนหนึ่งขัดจังหวะความรื่นรม ยังคิดจะย่างแพะกินอีก ขืนช้ากว่านี้จักรพรรดิที่อยู่ในเมืองเทียนชีคงถูกย่างเกรียมแน่ ผู้ที่กล่าวมีน้ำเสียงหยอกเย้าหลายส่วน สวมเสื้อคลุมสัตว์ที่เปรอะเปื้อนดินโคลนข้างเอวห้อยน้ำเต้าสุราหนึ่งใบ ชายคนนี้มีท่วงท่าสง่างาม ไม่น้อยไปกว่าคุณชายหลิวเย่แม้จะมอมแมมไปหน่อย เลยเมิ่งซายังคงแปลกใจ แต่ก็ถามอีกฝ่ายด้วยความนอบน้อม ไม่ทราบว่าเซียนเซิงมาจากที่ใด อีกฝ่ายตอบว่าตำราพิธีการลำดับความอาวุโส สถานภาพและลำดับเป็นสิ่งที่มั่วซั่วไม่ได้ เจ้าเป็นศิษย์พี่ เขาเป็นศิษย์น้อง จะให้เขามาสั่งเจ้าแบบนี้ได้ยังไง ประโยคนี้กำลังต่อว่าเหลยเมิ่งซาที่มักจะเชื่อฟังศิษย์น้องของตัวเอง มากกว่าจะให้ศิษย์น้องเชื่อฟัง แต่เหลยเมิ่งซาก็ไม่รู้สึกโกรธ เพราะเขาพอใจและเต็มใจที่จะเชื่อศิษย์น้องเจ็ดเอง แต่ชั่วขณะที่ชายผู้มาเยือนหันไปหยิบน้ำเต้าสุรา เหลยเมิ่งซาก็ยื่นนิ้วออกมาแล้วกดเบาๆ ดัชนีสถานเทพสำนักเหลยข้าก็ใช้เป็น ชายผู้นั้นตอบขึ้น เหลยเมิ่งซามองอีกฝ่ายด้วยความตกตะลึง เจ้าเป็นคนสำนักเหลย ที่แท้หลายปีมานี้สำนักเหลยไม่ยอมรับศิษย์อย่างข้าที่เป็นทหารมาโดยตลอด แต่ยังเอาใจใส่ข้า นึกแล้วเชียวข้าไม่เคยทำให้วงตระกูลต้องผิดหวัง เจ้าสิคนสำนักเหลยข้าดูเหมือนพวกบ้าพลังพวกนั้นหรือข้าเป็นบัณฑิตผู้สง่างามต่างหาก ชายคนนั้นตอบ เหลยเมิ่งซาเลยยิ้ม แล้วพูดไปว่าข้าเป็นคนจากสำนักศึกษากราบหลี่เซียนเซิงเป็นอาจารย์ อาจารย์สอนให้ข้าแยกแยะกลิ่นอายคน ท่านดูเป็นคนดี ดังนั้นข้าจะไม่เป็นปฏิปักษ์กับท่าน เพียงหวังว่าท่านจะอธิบาย เจตนาที่มาเยือนให้ข้าทราบ บัณฑิตผู้สง่างามได้บิดขี้เกียจแล้วตอบว่า ไม่แบ่งแยกสถานภาพ ไม่ลำดับความอาวุโสข้ามาเพื่อปรับทัศนคติของเจ้าใหม่ ฟังให้ดีข้าคือศิษย์พี่ของเจ้า เหลยเมิ่งซาหัวเราะ ในสำนักศึกษา ใครๆก็รู้ว่าศิษย์พี่รองอย่างข้าใหญ่ที่สุด เรื่องศิษย์พี่ใหญ่ อาจารย์แค่แต่งมาหลอกเด็กเท่านั้น ฟังจบชายวัยกลางคนเลยถามว่า หลายปีมานี้ เจ้าได้เจอพวกหลิวเย่บ้างไหมเหลยเมิ่งซาตอบ ไม่เจอกันนานแล้วข้าไปสนามรบของข้ากับรั่วเฟิง พวกเขาไปยุทธภพของพวกเขา ไม่เจอกันหลายปี คิดถึงมากขอรับ ชายวัยกลางคนยิ้ม ก่อนหน้าข้าเจอพวกเขา บอกกับพวกเขาว่าข้าคือศิษย์พี่ใหญ่ของพวกเขา หลิวเย่กับมั่วเสี่ยวเหก็ไม่เชื่อ จากนั้นเล่า เหลยเมิ่งซาถาม บัณฑิตวัยกลางคนจึงซัดพลังอันน่าเกรงขามและแข็งแกร่งมากๆใส่เหลยเมิ่งซา และนาเขาต้องร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียว หลังจากเขาเลิกแกล้งเหลยเมิ่งซาแล้ว ก็ได้บอกไปว่า ฟังให้ดีข้าชื่อจุนอี้ เป็นศิษย์พี่ใหญ่ของเจ้า ชะตาของเจ้ามีเคราะห์ทางใต้ ลมพัดสู่ทิศเหนือ ต้องมุ่งหน้าขึ้นเหนือเท่านั้น เมื่อเหลยเมิ่งซารู้ว่าศิษย์พี่ใหญ่มีตัวตนอยู่จริง เขาก็เชื่อฟังพี่ใหญ่มาก และนำทัพร่วมกันออกต่อต้านข้าศึกที่ชายแดนเหนืออยู่นาน ในที่สุดก็ชนะศึกกลับมา กลายเป็นวีรบุรุษแผ่นดิน และนิยายก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะ แต่ว่าในนิยายรุ่นลูกจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เหลยเมิ่งซาจำเป็นต้องนำกองทัพลงใต้เพื่อปราบกบฏ เขาเองไม่เกรงกลัวต่อโชคชะตา และความตายเท่าไหร่นัก ก็เลยนำทัพลงใต้ แล้วหายสาบสูญไปตลอดกาล ในความคิดของแอดนะ นอกจากศิษย์พี่ใหญ่ที่รู้ว่าเหลยเมิ่งซามีเคราะห์ทางใต้แล้ว เซียวรั่วเฟิงเองก็น่าจะรู้ ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่ออกคำสั่งทางการทหาร บังคับให้เหลยเมิ่งซานำกองทัพขึ้นเหนือ อีกทั้งที่ไม่กี่เดือนจะเป็นการเปิดศึกใหญ่ทางแดนใต้ แล้วก็ในบรรดาศิษย์ของอาจารย์หลี่ทั้งหมด นับรวมศิษย์รุ่นหลังๆ ที่อาจารย์หลี่รับมาอยู่ในสังกัดด้วยเนี่ย ก็น่าจะเหลือแค่ซือคงฉางเฟิงและหลี่หานอี ที่ไม่ได้มีโอกาสเจอกับศิษย์พี่ใหญ่คนนี้นะคะ คนอื่นๆก็คิดว่าพี่ใหญ่แกก็น่าจะตามไปเจอจนครบแล้ว ถึงแม้พี่ใหญ่จะบอกว่าเขาเนี่ยไปหาหลิวเย่กับพรรคพวกที่อยู่ในยุทธภพแล้ว แต่ว่าจริงๆ พี่ใหญ่ก็อาจจะมีการติดต่อกับเซียวรั่วเฟิงมาโดยตลอด อันนี้แอดเดานะคะ ตรงที่ว่าอาจจะติดต่อกับเซียวรั่วเฟิง เพราะไม่อย่างนั้นเซียวรั่วเฟิงก็คงไม่ให้เหลยเมิ่งซามุ่งหน้าขึ้นเหนือ อีกอย่างคนที่รอบรู้แบบเซียวรั่วเฟิง ก็อาจจะต้องหาตัวศิษย์พี่ใหญ่เจอแล้วล่ะค่ะ พี่ใหญ่เองดูจากบทสนทนาช่วงที่อยู่กับเหลยเมิ่งซานในนิยาย พี่แกก็น่าจะหมั่นเคี้ยวน้องเจ็ดเซียวรั่วเฟิงพอสมควร ถึงได้ต่อว่าเหลยเมิ่งซาไปสองสามประโยค เพราะเหลยเมิ่งซาเนี่ยไม่กล้าขึ้นเสียงขึ้นอำนาจใส่น้องเจ็ดเลยค่ะ จะเรียกว่าเหลยเมิ่งซาทั้งรักทั้งเอ็นดู แล้วก็เทิดทูนน้องเจ็ดเซียวรั่วเฟิงมากๆ แล้วก็อาจจะมีบางคนสงสัยว่าศิษย์พี่ใหญ่จุนอี้คนนี้เก่งแค่ไหน ในนิยายไม่มีบรรยายถึงระดับ หรือว่าอาวุธของพี่ใหญ่นะคะ แต่จุนอี้ที่เป็นถึงพี่ใหญ่ เป็นศิษย์คนแรกของอาจารย์หลี่ ฝีมือก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วค่ะ พี่ใหญ่เนี่ยสามารถเข้าประชิดตัวเหลยเมิ่งซาได้ โดยที่เหลยเมิ่งซาไม่รู้สึกถึงกลิ่นอายของเขา แค่นี้ก็ใช่ย่อยแล้วค่ะ เพราะว่าเหลยเมิ่งซาช่วงที่เกิดสงครามใหญ่เนี่ย ฝีมือเขาเองก็รุดหน้าไปไกลมากๆแล้ว แล้วก็จากที่เล่าว่าตัวพี่ใหญ่ไปทุบแก๊งคนหน้าตาดีของหลิวเย่ที่อยู่ในยุทธภพมาแล้ว พี่ใหญ่ก็ตึงพอตัวแล้วค่ะ ถึงไปทุบพวกหลิวเย่แล้วก็โม่เสี่ยวเฮย แล้วก็ก่อนจบคลิป แอดก็คิดไปอีกแบบหนึ่งนะ คิดว่าถ้าพี่ใหญ่แกอยู่ที่สำนักศึกษามาตั้งแต่ต้น คนที่จะสนิทกับพี่ใหญ่ก็คงต้องเป็นหลิวเย่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าพี่ใหญ่แกก็เยินยอตัวเองหนักอยู่เหมือนกันค่ะ ทุกคนที่ดูซีรีส์จะรู้ว่าหลิวเย่เนี่ยจะชอบใส่หมวก เพราะว่าตัวเองอะหน้าตาดีเกินไปค่ะ สง่างามมากเกินไป ก็คือหลิวเย่เนี่ยก็หลงตัวเอง แต่เขาก็หล่อสมควรแก่การหลงตัวเองค่ะ แล้วพี่ใหญ่เอง พี่แกก็บอกเหลยเมิ่งซาว่า ตัวเองอะเป็นบัณฑิตผู้สง่างาม เออ เอาสิ หน้าตาก็ดีกันจริงๆเลยล่ะค่ะ แปดคุณชายแห่งแคว้นเป่ยหลี เสียดายนะคะ พี่ใหญ่แกไม่มีบทอะไรในเรื่อง ก็มีอยู่แค่นี้ละค่ะทั้งหมดที่อ่านมา พี่ก็ออกมาโชว์ความเท่ตอนท้าย พาน้องๆออกรบให้ชนะศึก แล้วก็หายตัวไปไร้ร่องรอยเหมือนเดิม ใครที่อยากเห็นความหล่อของพี่ใหญ่ แล้วก็เห็นความแอคระดับที่ว่าเทียบเท่ากับคุณชายหลิวเย่เลยเนี่ย ก็ฝากไปติดตามซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะ ดรุณฮั่วม้าขาวเมาไม้ลมวสันต์ พี่ใหญ่ผู้สง่างามคนนี้ จะปรากฏตัวในช่วงสุดท้ายของซีรีส์แบบเดียวกันกับนิยายหรือเปล่า หรือว่าเขาจะปรากฏตัวมาตอนไหน ก็ฝากทุกคนไปติดตามกันด้วยนะคะ ส่วนในคลิปหน้า แอดจะนำเรื่องราวดีๆอะไรมาเล่ากล่าว ก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ